อ้าว ได้เวลาลงหลุมแล้วนะจ๊ะ
ยังไม่ตาย
น้องอินน้องอินจะจะได้ไปลงดินแล้วนะ
กูยังไม่ตายเอากูไปลงอยู่
เออ อาจจะเอาไอ้อ้วนไปลงหลุมแล้วนะ ได้เลิกได้ยามไปลงหลุม เฟิร์นมาเอาทางนี้ เอาไอ้ที่อยู่ในถุงเฟิร์นทางนี้ อีกหนึ่งปีจะตามไปกินลูกนะจ๊ะ
ตาบอด ตาบอด
เออ ระวังทิ่มตาเด้อ
พี่ก็สาธุสิ สาธุให้พรเธอที่คนสาธุ ฉันจะให้พรฉันจะให้พร
จะเอาไอ้อ้วน จะเอายายอ้วนไปลงหลุมนะเด้อ แม่นี่เอาอันใหญ่อันใหญ่ ดึงออก ได้เวลา